สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำ Q&A ถามตอบเกี่ยวกับเครื่อง iMark Handheld Inkjet เครื่องนี้ค่ะ ค่ะ หลายคนนะคะมีคำถามเกี่ยวกับเครื่อง iMark Handheld Inkjet เครื่องนี้เข้ามา ทั้งเรื่องหมึกพิมพ์ พิมพ์ลงวัสดุอะไรได้บ้าง ค่าใช้จ่ายในการพิมพ์ หรือการดูแลรักษา วันนี้เราจะมาตอบคำถามกันค่ะสำหรับคำถามแรกหมึกพิมพ์มีกี่สี มีสีอะไรบ้าง หมึกพิมพ์ของ iMark Handheld Inkjet เนี่ยไม่ได้มีแค่สีดำนะคะ ยังมีสีเหลือง สีฟ้า แล้วก็สีขาวอีกค่ะ โดยจะพิมพ์ได้ครั้งละ1สี สามารถเปลี่ยนสีได้เลย โดยไม่ต้องล้างระบบหรือรีเซ็ตอะไรใหม่เลยค่ะ คำถามต่อมา หมึกพิมพ์พิมพ์ได้เยอะไหม ในเครื่อง iMark Handheld Inkjet เนี่ยจะมีตลับหมึกทั้งหมด 1 ตลับอยู่ในเครื่อง โดยตลับหมึก 1 ตลับเนี่ยสามารถพิมพ์ข้อความได้สูงสุดถึง 10 ล้านตัวอักษร ในแบบของขนาดทั่วไปที่มีขนาดอยู่ที่ 1-2 มิลค่ะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการพิมพ์เนี่ยต่อครั้งเฉลี่ยตกอยู่ที่ 1-2 สตางค์เท่านั้นเอง อาจจะมีน้อยลงมาบ้างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวิธีการดูแลเก็บรักษาตลับหมึกนะคะ ซึ่งตลับหมึกเนี่ยก็มีอายุการใช้งาน 1 ปี ถ้า 1 ปีแล้วยังมีน้ำหมึกเหลืออยู่ก็ต้องเปลี่ยนตลับนะคะ
และนี่ก็คือตลับหมึกค่ะ ทุกครั้งที่ใช้เสร็จก็ต้องนำออกจากตัวเครื่อง ปิดฝาแล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ
คำถามต่อมา มีค่าใช้จ่ายในการพิมพ์เท่าไหร่
เราสามารถดูได้จากในตัวเครื่องเลยค่ะ เปิดเครื่องมาเราก็จะเจอหน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ ถ้าเราอยากดูจำนวนข้อความที่สามารถพิมพ์ได้ ปริมาณน้ำหมึกหรือค่าใช้จ่ายในการพิมพ์เนี่ย เราก็ไปที่เมนูค่ะ เลือกข่าวสาร ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาด้านล่างนี้เลยนะคะ ทั้งเรื่องระดับน้ำหมึกพิมพ์ที่คงเหลืออยู่ตอนนี้จำนวนข้อความที่พิมพ์ได้ทั้งหมด และก็มีการคำนวณค่าใช้จ่ายในการพิมพ์ต่อครั้ง เฉลี่ยอยู่ที่ 1-2 สตางค์เท่านั้นเองค่ะ ซึ่งพอมีการคำนวณต้นทุนต่อครั้งเฉลี่ยให้ตรงนี้ เราก็สามารถเอาไปคำนวณได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะพิมพ์ข้อความชุดนี้ต่อครั้งมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่านี้ และถ้าเราพิมพ์ไปทั้งหมด 20,000 ครั้ง ก็จะมีค่าใช้จ่ายเท่ากับ 300 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตั้ง 20,000 ครั้งเลยนะ ถูกมากๆเลย
ต่อมาเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะคะ ว่าเครื่อง iMark Handheld Inkjet เนี่ยพิมพ์ลงวัสดุอะไรได้บ้าง จะตอบว่าสามารถพิมพ์ลงได้ทุกสภาพพื้นผิวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโลหะ กระเบื้อง ไม้ แก้ว พลาสติก กระดาษ ไปจนถึงกระสอบข้าวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองพิมพ์ลงสภาพพื้นผิวต่างๆดูกัน
และนี่ก็คือตัวอย่างขวดพลาสติกค่ะ เราจะมาพิมพ์วันที่ผลิตและวันที่หมดอายุข้างล่างขวดกันนะคะ เราก็จะได้วันที่ผลิตและวันที่หมดอายุแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาเป็นฝาขวดน้ำค่ะ เป็นฝาพลาสติกนะคะ ต่อไปเป็นขวดแก้วนะคะ ต่อไปเรามาพิมพ์ลงฝากันนะคะ ต่อมาเป็นกระปุกยานะคะ หรือจะลองพิมพ์ที่ก้นขวดก็ได้นะ ลองพิมพ์ที่ฝาขวดยากันค่ะ ขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ ต่อไปเป็นกล่องกระดาษลังนะคะ มาทดลองกับซองยาบ้าง ต่อไปเป็นซองขนมหรือซองพลาสติกนะคะ ก็จะได้แบบนี้เหมือนกัน พิมพ์ลงบนหน้ากากอนามัย ส่วนเนี้ยไม้นะคะ
เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสามารถพิมพ์ลงได้ทุกสภาพพื้นผิวจริงๆค่ะ แถมข้อความที่พิมพ์ออกมาเนี่ยยังกันน้ำด้วยนะคะ เพราะแบบนี้เครื่อง iMark Handheld Inkjet เนี่ยเลยเหมาะมากที่จะเป็นตัวช่วยในการพิมพ์วันที่ผลิตวันที่หมดอายุ QR Code Barcode โลโก้ต่างๆ หรือข้อความใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนด้วย ลงบนวัสดุได้ทุกสภาพพื้นผิว แถมการพิมพ์ต่อครั้งเนี่ยยังมีการคำนวณค่าใช้จ่ายให้ด้วย และค่าใช้จ่ายต่อครั้งเนี่ยก็ราคาถูกมากๆเลย ซึ่งการคิดค่าใช้จ่ายเนี่ยก็อ้างอิงจากขนาดตัวอักษรด้วยนะ ถ้าใครสนใจเครื่อง iMark Handheld Inkjet ไว้เป็นตัวช่วยนะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้ในลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนละค่ะ ฝากเครื่อง iMark Handheld Inkjet ด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย